ทุกวันนี้เวลาพูดถึงเทคโนโลยีสุดล้ำหลายคนอาจจะนึกถึงอเมริกาญี่ปุ่น หรือเกาหลีใต้ใช่ไหมคะประเทศเหล่านี้เป็นที่รู้จักกันดีในด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า แต่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้จีนกำลังไล่แซงทุกคนแบบเงียบๆด้วยการลงทุนมหาศาลและการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด และในปี 2025 ครึ่งหลังนี้เองมี 5 เทคโนโลยีจากจีนที่กำลังเปลี่ยนชีวิตเรา โดยที่บางคนอาจยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้กำลังสร้างผลกระทบในวงกว้างอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน วันนี้เราจะพาไปดูว่า 5 เทคโนโลยีนั้นคืออะไร และทำไมมันถึงกำลังเปลี่ยนโลกในแบบที่เราคาดไม่ถึงค่ะเราจะเจาะลึกถึงนวัตกรรมที่กำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้ 1. ปัญญาประดิษฐ์จีนรุ่นใหม่ที่ฉลาดเกินคาดปี 2025 คือปีที่ AI ของจีนระเบิดจริงๆค่ะด้วยการพัฒนาที่รวดเร็วและก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง โมเดลอย่าง DeepSeek หรือ Zhipu AI กลายเป็นที่พูดถึงทั่วโลก เพราะมันสามารถเข้าใจภาษาจีนอังกฤษไทย ได้แม่นยำอย่างน่าทึ่ง และยังสามารถประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็ว และสร้างภาพเสียงหรือวิดีโอได้แทบไม่ต่างจากของจริงด้วยความสามารถในการสร้างสรรค์เนื้อหาที่สมจริง และมีคุณภาพสูงทำให้ AI ของจีนก้าวล้ำไปอีกขั้น รัฐบาลจีนออกกฎให้โรงเรียน และบริษัทต่างๆ ต้องมี AI Literacy Program เพื่อให้คนรุ่นใหม่ ใช้ AI เป็นก่อนที่โลกจะหมุนเร็วเกินจะตามทัน ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับประชากร เพื่อรับมือกับยุค AI อย่างแท้จริง พูดง่ายๆเลยค่ะจีนไม่ได้แค่ใช้ AI แต่กำลังสร้างวัฒนธรรมแห่ง AI ให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของทุกคนเลยจริงๆ ทำให้ AI กลายเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจ 2. หุ่นยนต์จีนในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่ในหนังแล้วเคยจินตนาการไหมคะว่าหุ่นยนต์จะมาแทนคนในบางงานตอนนี้ความฝันนั้นกำลังกลายเป็นความจริงในประเทศจีน ตอนนี้ในจีนมันคือของจริงแล้วค่ะที่เซินเจิ้นและหางโจวเริ่มใช้หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารหุ่นยนต์ทำความสะอาด และแม้แต่หุ่นยนต์ตำรวจ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และลดภาระงานของมนุษย์ได้อย่างมาก บริษัทอย่าง UBTech กับ Unitree กำลังทำหุ่นยนต์ที่เดินพูด และเข้าใจคำสั่งได้ ซึ่งหุ่นยนต์เหล่านี้มีความสามารถในการโต้ตอบและทำงานร่วมกับมนุษย์ได้อย่างราบรื่น ล่าสุดรัฐบาลจีนประกาศยุทธศาสตร์หุ่นยนต์แห่งชาติ 2025 เพื่อผลักดันให้จีนเป็นศูนย์กลางการผลิต Humanoid Robots ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำด้านหุ่นยนต์ พูดง่ายๆว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าคุณอาจเห็นเพื่อนร่วมงานที่เป็นหุ่นยนต์ก็ได้ ซึ่งจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในหลากหลายอุตสาหกรรมและภาคส่วนต่างๆ 3. ชิปจีน หัวใจของเทคโนโลยีแห่งอนาคต แม้จะถูกกดดันจากสหรัฐ เรื่องเซมิคอนดักเตอร์แต่จีนไม่ถอยค่ะกลับกันจีนกลับเร่งพัฒนา และลงทุนอย่างหนักในอุตสาหกรรมนี้ กลับลงทุนมหาศาลในชิปภายในประเทศ บริษัทอย่าง SMIC และ Cambricon เร่งพัฒนาชิปเซ็ตที่รองรับ AI และ EV โดยเฉพาะเพื่อลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ และสร้างความแข็งแกร่งในระยะยาว ในปี 2025 รัฐบาลเปิดโครงการ National Chip Fund Phase 3 มูลค่ากว่า 50 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ เพื่อสนับสนุนการวิจัย และพัฒนาชิปภายในประเทศอย่างเต็มที่ ผลคือตอนนี้รถยนต์ EV ของ BYD หรือเสี่ยมี่ใช้ชิปจีนล้วนแล้ว และนั่นคือสัญญาณว่าจีนไม่ต้องพึ่งใครอีกต่อไปในอนาคต ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยี นี่แหละค่ะเทคโนโลยีที่เปลี่ยนสมองของโลกแบบเงียบๆด้วยการพัฒนาชิปเซ็ตที่ก้าวหน้า และเป็นอิสระจากภายนอก 4. พลังงานสะอาดและโครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะจีน ไม่ได้สร้างแต่ตึกสูงแต่สร้างเมืองฉลาดทั้งเมืองเลยค่ะซึ่งเป็นการบูรณาการเทคโนโลยีเข้ากับการใช้ชีวิตในเมืองอย่างยั่งยืน ตั้งแต่เซี่ยงไฮ้ไปจนถึงเฉิงตูทุกเมืองใหญ่กำลังอัปเกรดเป็นสมาร์ทซิตี้มีทั้งไฟถนน AI กล้องอัจฉริยะ รถไร้คนขับ และสถานีชาร์จ EV ทุกระยะไม่เกิน 5 กิโลเมตร เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่สะดวกสบาย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปี 2025 จีนประกาศว่าจะลดการปล่อยคาร์บอนให้ได้ 30%โดยใช้ AI มาช่วยจัดการพลังงานในโรงงานและบ้านเรือน ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ท้าทาย แต่ก็แสดงถึงความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม พูดง่ายๆ คือในขณะที่บางประเทศยังพูดถึงอนาคตสีเขียวจีนกำลังสร้างมันขึ้นมาจริง ๆ แล้ว ในวันนี้ด้วยการลงทุนและลงมือทำอย่างจริงจังในด้านพลังงานสะอาดและโครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะ 5. แพลตฟอร์มดิจิทัลจีนที่ครองโลกสุดท้ายคือสิ่งที่เราเห็นทุกวัน แต่ไม่รู้ตัวแพลตฟอร์มเหล่านี้ ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้คนทั่วโลกไปแล้ว Tmall WeChat TikTok และ Alibaba Cloud ทั้งหมดคือเทคโนโลยีจีนค่ะตอนนี้จีนไม่ได้แค่ขายของในประเทศ แต่ขายแพลตฟอร์มให้ทั่วโลกใช้ ซึ่งเป็นการขยายอิทธิพลทางดิจิทัลไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว ปี 2025 จีนส่งออกเทคโนโลยี AI และอีคอมเมิร์ซไปกว่า 60 ประเทศรวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยุโรป ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีดิจิทัลระดับโลก เรียกว่าจากประเทศผู้ผลิตสู่ประเทศ ผู้ส่งออกนวัตกรรมอย่างเต็มตัว และถ้าคุณใช้แอปจีนอยู่ตอนนี้แปลว่าชีวิตคุณถูกเทคโนโลยีจีนเปลี่ยนไปแล้ว โดยไม่รู้ตัวเลยค่ะซึ่งเป็นผลมาจากการเข้าถึงและใช้งานแพลตฟอร์มเหล่านี้อย่างแพร่หลาย สรุปส่งท้ายเทคโนโลยีทั้ง 5 อย่างของจีนในปี 2025 AI ที่ฉลาดเทียบโลก หุ่นยนต์ที่เดินได้จริง ชิปในประเทศที่เริ่มครองตลาดพลังงานสะอาด และสมาร์ทซิตี้ และแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ครองโลก ซึ่งทั้งหมดนี้กำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งหมดนี้คือพลังใหม่ของจีน ที่ไม่ได้เปลี่ยนแค่ประเทศเขาแต่กำลังเปลี่ยนทั้งโลกด้วยนวัตกรรม และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง คำถามคือในอีก 50 ปีข้างหน้าคุณจะเป็นผู้ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ หรือจะเป็นผู้สร้างคนต่อไปนี่คือโอกาสและความท้าทายที่เราทุกคนต้องเผชิญในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดยังไงกับเทคโนโลยีของจีน รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้น หรือแอบน่ากลัวกันแน่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะเราอยากฟังความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับอนาคตของเทคโนโลยีจีน และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเทคโนโลยีจีน และอนาคตของโลกใบนี้ค่ะเราจะนำเสนอข้อมูลและข่าวสารที่น่าสนใจอย่างต่อเนื่อง